ฮุนมาเนตจัดรถบัส ยี่สิบ กว่าคัน ชุมนุมตั้งแต่เมื่อคืน ระดมคนกัมพูชามาเที่ยวประสาทตาเมือนธมเกือบ หนึ่งพัน คนครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ เก้าโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวคนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี่ครับพี่น้องสถานการณ์ ในประเทศกัมพูชาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเขามีการชุมนุมใหญ่ แล้วก็มีการ จัดตั้งมวลชน เกือบ หนึ่งพัน คน ที่จะมาเที่ยวประสาทตาเมือนธม โอกาสที่จะปะทะกับนักท่องเที่ยวไทยหรือคนไทย หรือเกิดปัญหาที่ประสาทตาเมือนธมเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่าคนเกือบ หนึ่งพัน คนนะครับ มาดูคลิปก่อนนะครับทุกท่าน นี่แหละครับทุกท่านนี่คือชาวกัมพูชา เกือบ หนึ่งพัน คน รถบัสเนี่ยนะครับเขาจัดตั้งมานะครับ อันนี้เป็นข่าวที่มาจากหลายๆเพจนะครับในประเทศไทยก็มีการนำเสนอไป นะครับเพราะว่าเป็นมวลชนที่จัดตั้งนะครับ เขาบอกว่าเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับคืนวันที่ สิบเก้า ชาวกัมพูชาเนี่ยระดมคนจำนวน เกือบ หนึ่งพัน คนประมาณ เก้าร้อย คน ที่จะไปเที่ยวประสาทตาเมือนธม พร้อมถือป้าย ตัวพยัญชนะไทยแล้วก็ภาษาเขมร นะครับ อันนี้เป็นมวลชนที่จัดตั้งจากฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับ ทุกคนนึกภาพนะครับว่า ปกติทุกวันนี้นะครับที่ประสาทตาเมือนธมเนี่ย เขมร มาน้อยนะครับไม่ได้เยอะนะครับในแต่ละวัน อันนี้ถ้ามาเกือบ หนึ่งพัน คนเนี่ยโอกาสที่จะเผชิญหน้ากันมีสูงมากนะครับ ทหารทั้งสองฝั่งเนี่ย จะดูแลมวลชน ได้หรือไม่นะครับอ่าตอนนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงนะครับ คือเป้าหมายลึกๆนะครับของฮุนเซนหรือฮุนมาเนตเนี่ย ต้องการที่จะปะทะกับไทยหรือเปล่า นะครับทำไมถึงขนมวลชนมาเยอะขนาดนี้ แล้วอีกอย่างนะครับถ้ามองในมุมของคนไทยนะครับ ประสาทตาเมือนธมมันเป็นของไทย ถ้ามันเป็นของไทย เราให้เขามาเที่ยวตั้งเกือบ หนึ่งพัน คนเลยเหรอ นะครับ เราไม่มีกฎไม่มีกติกาไม่สามารถบังคับใช้กฎของประเทศไทยได้เลยเหรอการเข้าการออกปราสาทตาเมียนธมนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับเวลามันเริ่มน้อยลงน้อยลง ฮุนเซนก็อยากให้เกิดการปะทะ อยากให้มีการเจรจาอยากมีคนกลางให้เร็วที่สุด ส่วนไทยเนี่ยนะฮะท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านก็พูดแล้วนะครับว่า ถ้ามีการสู้รบกันเนี่ย มันอาจจะเข้าทางกัมพูชาเขาจะเก็บหลักฐาน นานาประเทศก็ต้องเข้ามาแทรกแซง นะครับไทยก็ต้องเสียเปรียบ อ่าพอเขารู้ทันเกมเราว่าเราไม่สู้ เราไม่เปิดเราตั้งรับเขาก็ยิ่งขนมวลชนมา เมื่อคืนนี้นะครับอ่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเขามีการชุมนุมกัน ปลุกกระแสความเป็นชาตินิยม อ่าไปดูในหลายๆข่าวไปดูข้อมูลนะครับ อ่าฮุนเซนเนี่ยอ่าครับพวกสายการเมืองของกัมพูชานี้ปลุกชาวกรุงพนมเปญแบบสุดฤทธิ์เลยนะ อ่าพื้นที่แผ่นดินเขมรเนี่ยไทยพยายามลุกลาน ปราสาทตาเมือนธมนี้เป็นของเขมร เสียดินแดนให้ไทยไม่ได้ ปราสาททั้งหมดเป็นของเขมร คือพูดพูดวกวนวกวนอยู่อย่างเงี้ย นะครับทีนี้ทำให้คนกัมพูชานี่โอ้โหฮึดขึ้นมานะครับ อ่าพร้อมที่จะนั่งรถทัวร์มาปราสาทตาเมือนธม เราต้องจับตาดูวันนี้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ปราสาทตาเมือนธม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะครับที่เมืองไทยเป็นวันหยุดด้วย เจ้าหน้าที่ทหารไทยก็ต้องเฝ้าดูสถานการณ์เพราะอย่าลืมนะครับมวลชนที่จัดมานะครับประมาณเก้าร้อยคนเนี่ย ชายฉกรรจ์วัยรุ่นก็เยอะ อันนี้คือตามสายรายงาน จะมาป่วนหรือเปล่า จะมาทำอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้กัมพูชายืนยันให้เห็นว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยไม่ใช่ของไทยแต่เพียงผู้เดียวแล้วไม่ใช่ของไทยด้วย เขาอยากจะมาเที่ยวเป็นร้อยห้าร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันก็ได้ ไม่ต้องขออนุญาตไทยนะครับเห็นไหมครับโอกาสที่จะเผชิญหน้ามีสูงมาก จับตาดูนะครับทุกคนวันนี้ อ่าเพราะฮุนเซนเนี่ยเขาประกาศแล้ว ว่ายังไงยังไงก็ต้องมีศาลโลกยังไงไทยก็ต้องขึ้นศาลโลก เขาก็ต้องสร้างความวุ่นวายให้มันถึงที่สุด อยู่ที่ว่าประเทศไทยเนี่ย จะอดทนอดกั้นได้มากน้อยแค่ไหน อ่า แล้วอีกอย่างนะครับสถานการณ์ตอนนี้คือจะจบในยุครัฐบาลคุณ อุ๊งอิ๊งหรือไม่ หรือจะจบ ก่อนเกษียณอย่างที่ท่านแม่ทัพภาคที่สองพูดหรือไม่ นะครับผมว่าถ้ากัมพูชา ยกระดับแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ผมว่าไม่น่าจะจบเกษียณไม่ไม่จบแน่ๆมันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ตอนนี้กัมพูชาเนี่ยลุกก้าวเข้ามาที่ประสาทตาเมือนธมขนมวลชนเข้ามา อย่าลืมนะอารมณ์ค้างของคนไทย หรือทหารไทยก็มีอยู่นะอารมณ์ค้างก็คือเหยียบกับระเบิดไง นะครับอารมณ์ยังค้างอยู่นะครับยังไม่พอใจเขมรอยู่นะมึงยังจะมาเพิ่ม อ่า ความตึงเครียดเข้าไปอีกนะครับสำหรับกัมพูชา อ่ารอดูนะครับวันนี้ทุกท่านมันจะมีข่าวใหม่ๆออกมาอีกว่าไทยจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับวันนี้อย่าลืมจับตากันนะครับทุกท่าน สบายดีสวัสดีครับฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาครับ
អសដើមដំបងហៅថាអសអញអ៊ំ។